ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็มากันอีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้เราก็กลับมาอยู่กับคลิป ลุ้นอีกแล้วผมก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคงไม่ต้องสืบผมว่าบี้หายไปไหนหมดก็ไปกดจนแต้มมันจะได้กล่อง S อยู่แล้วผม <laughs> ไหนๆมันจะได้กล่อง S แล้วเราก็เลยคิดว่าเราควรที่จะมาอัดคลิปนะ <laughs> ง่ายๆเลยผมขาดอีกประมาณสัก200แต้มเป็นกล่อง SS ใช่ไหมแล้วก็อีก 70ก็จะได้เป็นกล่อง S นะผมก็กดเลยดีกว่าผม ไอ้ใบแรกผมก็ไม่ได้หรอกนะ3ใบนี้ที่เราจะกดก็คงไม่น่าได้ตัวแล้วผมมันเป็นตามระบบอยู่แล้ว วันที่2แล้วก็ใบที่3ไม่น่าได้แล้วผมการันตี โอเคมาแล้วผมของรางวัล โดยที่ผมแนะนำผมสำหรับตอนนี้นะสำหรับคนเล่นใหม่เลยผม ให้เลือกพวกสัตว์เลี้ยงน่าจะดีกว่าเพราะว่าพวกอัศวินเนี่ยส่วนใหญ่เราก็เปิด pack อยู่แล้วใช่ไหม แล้วเวลาเราเปิด pack อยู่แล้วเนี่ย ต้องบอกว่ามันก็มีโอกาสได้สูงนะแต่สัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากได้จริงๆจังๆผม เราต้องไปเปิด pack สัตว์เลี้ยงซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยจะนิยมเปิดกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ถ้าเลือก SS ก็คงจะเลือกสัตว์เลี้ยง โดยสัตว์เลี้ยงในตอนนี้เนี่ยมันจะมี2แบบ คือเป็น Seven Knights ผมถ้าเกิดว่าคนที่เลือก Seven Knights เนี่ยก็อาจจะต้องสุ่มพวกนี้แต่ของดีๆใน Seven Knights ก็จะมีพวก ครีผมที่ใช้กันเยอะๆในตอนนี้นะมีไพ่ใช้กับทีมถึก แล้วก็มีนกรีเชลที่พอใช้ได้ครับผมแล้วก็จี๊ฟหลักๆประมาณนี้ของ4ตัว ถ้าเกิดมาดูพวกสหายตัวแสบกับสี่จักรพรรดิ ตัวที่ดีๆจะมี2ตัวผมก็คือมียูกับซานาบิซึ่งต้องใช้ดวงเพิ่มขึ้นนั่นเองผมซึ่ง ในวันนี้ไหนๆก็ยูผมก็บอกว่าไงดีอะขาดอีกตัวเดียวนะและซานาบิผมก็4ดาวแล้วเนี่ยผมก็เลยจะกะว่าจะสุ่มแบบ สหายตัวแสบแล้วกันผม <laughs> ปะกด จึ๊บได้กล่องมาแล้วเหลือ60บี้60บี้กดเพิ่มสิรออะไรกันอยู่อีก2ตัวตึบ จ้ะ ตึบ เลทมันจะยากไปไหนวะเนี่ยบอกเลยนะก่อนหน้านี้เนี่ยผมกดไปอย่างเยอะผมให้คนอื่นกดด้วย <laughs> ได้แต่ตัวอื่นนอกเลทที่ไม่ใช่ตัวที่ตรงเลทเลยฮัลโหลแอตแลนตาน้องถั่วไปไหน <laughs> นี่มันหลอกลวงกันหรือเปล่าเนี่ย ชิบ วันนี้เราก็เอาพี่ลิงมาผม <laughs> มาเป็นตัวด้านหน้าสุดหวังว่าคราวนี้เนี่ยอย่างน้อยๆนะถ้าไม่ได้ยูก็ขอเอาซานาบิแล้วกันนะ1ใน2ตัวนี้ตัวอื่นไม่เอา <laughs> มาลุ้นกล่องกันดีกว่าผม <sighs> ลุ้นระทึกมากครับผมกล่อง SS รอบนี้ 3 2 1 กด จ้ะ <laughs> จ้ะ ชัยโย ฮัลโหล ชื่อนี้ไม่น่าไฮโยเลยผมก็ อย่างว่าโอกาสได้ตัวดีๆมันก็สุ่มนะ ชโยมันก็ใช่ว่ามีดีครับผมแต่ว่าเนื่องในจากสถานการณ์ในตอนนี้นี่ต้องบอกว่าไงดี มันเป็นตัวที่มีตัวอื่นดีกว่านั่นเองผมอย่างเช่นตอนเนี้ยนกราเชลดีใช่ไหมแต่ก็มียูที่ดีกว่ามาแทนหน้าที่ผมอ๋ออะไรประมาณนี้เลย ช้างดูตอน6ดาวผม6ดาวจะมีเพิ่มพลังโจมตีเวทเพิ่มโอกาส critical แล้วก็ลด cooldown skill โอ้ก็น่าสนใจตรงลด cooldown skill เนี่ย ยูขาเด็กตัวเดียวเท่านั้นโถ่เอ้ย <laughs> ไม่มาไม่เป็นไรรอบหน้าเรายังมีโอกาสอยู่ผมไม่ก็ รอร้านค้าโทปัสครับผมอัปเดตเข้ามานั่นเองก็รอกันยาวๆเลยผม มีตัวหนึ่งรู้สึกว่าผมจะเคยมียูไม่ใช่สิมีสัตว์เลี้ยงผมใช่จริงด้วยผมเคยมี4ดาวอยู่แล้วนะรวมเป็น5ดาวเลยแล้วผม ชวิ่งจากช้างสีขาวกลายเป็นช้างสีชมพูอ๋อน่ารักพุงพิงมุงมิงกระดิ่งแมว <laughs> อ๋อมีปีกด้วย ก็ถือว่าเก็บ สะสมไปแล้วกันผม <laughs> เป็นคอลเลกชัน ก็เหมือนเดิมผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมผมรอบนี้เราก็ เจ๊งอีกแล้ว <laughs> อีกแล้ว โอเค ใครชอบผมคลิปดีๆแบบนี้และความเกลือแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาได้ผมทั้งในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยผม เจอกันครับผมคลิปหน้า สวัสดีครับ